อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
หนูไม่รู้เหมือนไก่เหรอ
เหมือนไก่มันคือหนูเว้ย
โอ้ยวิ่งอยู่ท่อ
เฮ้ย เฮ้ยจริงมันคือหนู มันคือหนูวิ่งตามท่ออ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเพลินพุง <laughs> อยู่กับผมครับกอฟฟี่เพลินพุงเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาทำเมนูที่ผมคิดว่าบางคนเคยกินและบางคนไม่เคยกินนะครับผมดู มันเหมือนตัวอะไรเพื่อนๆทายถูกไหม มันคือหนูนาครับผมคือผมเป็นคนเด็กกรุงเทพไงแล้วเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดไม่จะเห็นขายข้างทางว่าหนูนาย่างหนูนาอบหนูนาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแล้วมันทำอะไรได้บ้างงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำผัดกะเพราหนูนากันครับผมหนูจริงๆนะครับกลิ่นมันมีกลิ่นที่เป็นพูดง่ายๆคือกลิ่นแม่งแบบไม่โอเคอ่ะในการเอามากินอ่ะแต่เขาบอกว่ามันกินได้แล้วมันหายากและอร่อย rare item สำหรับต่างจังหวัดมากอ่ะขั้นตอนแรกครับผมเราล้างก่อนนะผมล้างไปประมาณสัก70น้ำอ่ะเวอร์ไปเวอร์ไปผมล้างไปเยอะมากอ่ะผมล้างไปแบบว่าเพราะกลิ่นมันแรงไงผมล้างแบบล้างจนแบบจนไม่รู้ว่าถ้าเราทำออกมาแล้วกลิ่นหนูนาเนี่ยมันจะเหลืออยู่ไหมบอกก่อนว่าผมไม่เคยทำเลยนะหนูนาเนี่ยเป็นครั้งแรกปกติเมนูอื่นคือผมเคยทำหมดแล้วแล้วผมก็นำเสนอแต่เนี้ยไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเราจะมาลองทำกันไปพร้อมๆกันนะผมขั้นตอนแรกคือเราเอาหนูนาทั้งหมดเนี่ยมาสับเลยทำทั้ง3ตัวพอเนาะเราหั่นมันก่อนต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรมีดคมๆหน่อยนะครับเพราะมันมีกระดูกครับผมเขาบอกว่ามันกินได้ทั้งตัวมันกินเป็นกระดูกเป็นอะไรได้เลยเราเว้นส่วนหัวก่อนแล้วกันกินส่วนท้องกับส่วนขามันเนาะนี่อันนี้คือส่วนขามันหางดู มันมีหางด้วยเห็นไหม เราทำการ สับครับผม นี่ พอเราสับไปเนี่ยเราสับพร้อมกระดูกอ่ะ กระดูกมันจะละเอียดแล้วสามารถเคี้ยวได้เลย ก็ทำไปทำมากลิ่นหอมนะตอนแรกกลิ่นมันสาบนะ ผมว่าน่าจะได้แล้วเราก็ได้เนื้อหนูสับเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเรามาผัดกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกเราทำการเปิดเตาครับผม เราทำการใส่น้ำมันไปเลยครับผมบ้านๆ รอน้ำมันร้อนนะผม ระหว่างรอน้ำมันร้อนนะครับผมนี่เสื้อเพลินพุงครับผมอย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่เดอะสกาช็อปครับผมไม่แพงถ้าใส่แล้วทำอาหารเนี่ยอาหารจะอร่อยขึ้น โอเคตอนนี้น้ำมันเราร้อนแล้วขั้นตอนแรกครับผมวัตถุดิบอีกอย่างที่เราต้องทำนี่มีพริก กับกระเทียมครับผมอาจจะใส่เยอะหน่อยเพื่อดับกลิ่นคาวของหนูนะครับผมเราทำการผัดลงไปก่อนเลยให้หอมๆ โอ้ย นี่ หนูควันครับผม กลิ่น <coughs> ผัดให้ไม่ไหม้หอมๆเลยมันจะหอมมากจากนั้น ให้ทำการลงหนูไปเลยครับผม ลงไปผัดเลยเราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับผม เหมือนหมูสับนะ เราใส่นี่ครับอันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนิดนึงนะเพื่อความอร่อย น้ำมันหอยใส่ทุกอย่างเลย น้ำมันหอยอย่างละนิดพอเดี๋ยวมันจะเค็มวิ่เยอะน้ำปลานิดหน่อย พอกลมกล่อมพอกลมกล่อมแล้วก็น้ำตาลครับผม แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยกลิ่นได้อยู่นะ ถ้าสังเกตเวลาผมทำอาหารนะครับผมจะไม่ใช้ผงชูรสเลยเพราะว่าผมรู้สึกไม่ชอบอ่ะ <laughs> ผมไม่กินไม่เป็นคนไม่กินผงชูรสครับผมเนี่ยตากล้องเราไอยับเลยดูไปดูมาตอนนี้เหมือนกะเพราหมูแล้วอ่ะนะเราเอาสุกๆก่อนแล้วนะครับกลัวกลัวมันไม่สุกก็เดี๋ยวกลัว ขั้นตอนทีเด็ดของเราใบกะเพราครับผม นี่ เป็นตัวดับกลิ่นคาวทั้งหมดคลุกไปเลยครับผมง่ายๆป่ะง่ายมากแต่ ใครไม่อยากกินเป็นหนูนานะเอาอย่างอื่นอ่ะเอาเป็นหมูสับก็ได้หรือเป็นเนื้อเป็นไก่ก็ได้ครับผมง่ายๆกะเพราผมเชื่อว่าทุกคนเคยกินอยู่แล้วแหละกะเพราเนี่ยกะเพราหมูสับกะเพราหมูกรอบแต่นี่เป็นกะเพราหนูนา ไม่ใช่หนูนาอันนี้นะครับ เป็นอีกหนูนาหนึ่ง เฮ้ยผมว่าน่าจะได้แล้ว โอเค เรียบร้อยครับผมกะเพราหนูนาของเรา ง่ายๆนี่เรามีข้าวสวยร้อนๆนะครับผมเราทำการเทใส่ลงไปเลย โอ้กะเพรา นี่เป็นไงดูสวยงามไหมดูถ้าเราดูไม่ออกนี่เหมือนกะเพราหมูเลยเนาะหมูสับ นี่ครับ นี่ ได้แล้วครับผมผัดกะเพราหนูนาครับโอ้หอมหอมโหกินหอมขั้นตอนที่ดีที่สุดของเราการชิมครับผมเราทำแล้วก็ต้องกินครับผมขอชิมตัวเนื้อหนูธรรมดาก่อนผมบอกนะผมไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ละผมเห็นเป็นหนูแล้วประเด็นคือผมเลี้ยงหนูด้วยนะผมเลี้ยงหนูแล้วผมก็มากินมันอีกอะลองดูลองดูครั้งในชีวิต เฮ้ย นี่อร่อยอะด้วยความที่ผมอะใส่พริกกับกระเทียมเยอะใช่ป่ะกลิ่นมันแบบว่าเผ็ดๆหน่อยรสจัดหน่อยแล้วเนื้อหนูมันไม่ได้เหม็นสาบไปนะด้วยความที่เราสับกระดูกมันใช่ไหมมันมีแบบกรุบๆกรอบๆหน่อยอะเป็นกระดูกมันอะเฮ้ย นี่อร่อย ผมไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้นะคือตอนแรกผมคิดอยู่นานนะว่าผมจะทำมันดีไหมเพราะผมกลัวเรานึกถึงแบบหนูแบบหนูบ้านอะ แต่พอมันเป็นหนูนาแล้วก็เขาก็ทำให้เรามาผัดอร่อยสุดยอดลองไปทำตามมาได้ผมเป็นยังไงบ้างครับกับการทำผัดกะเพราหนูนา ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมเสื้อเพลินพุงถ้าซื้อไปแล้วเอาไปใส่ทำอาหารอร่อยขึ้นแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปครับสวัสดีครับผม
รออยู่หลังกล้องตั้งนาน
ลองกินดูมันจะแปลกอะแบบใส่พริกใส่กระเทียมเผ็ดอยู่กรุบ
นกคล้ายๆนก
มันคล้ายๆนกใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะกินเข้าไปกูกินเข้าไปพอแล้วกินเข้าเลย อ่ะรู้ไหมมันคืออะไรให้ชิมรสชาติก่อนนึกออกรู้ไหม
หนูไม่รู้เหมือนไก่เหรอ
เหมือนไก่มันคือหนูเว้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงมันคือหนู มันคือหนูวิ่งตามท่ออ่ะหนูที่วิ่งตามท่ออ่ะ พี่เป็นไร
พี่หนูจะอ้วก
<laughs> ดูครับ ทำเองก็ต้องล้างเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยกินหนูหรือไม่เคยกินอ่ะคอมเมนต์บอกด้วยว่าใครเคยกินใครไม่เคยกินหรืออยากให้ผมทำเมนูอะไรเมนต์บอกได้เลยผมจะจัดให้ขนาดหนูยังกินนะไม่เคยกินด้วย